นายตนเอง
ชีวิตการเป็นลูกจ้างคนอื่นนี่ลำบากจังเลย ต้องตื่นแต่เช้า ต้องทำงานทุกวัน ต้องคอยฟังคำสั่งคนอื่น ใช่ใช่ข้าเห็นคนเขาบอกว่าต้องเป็นนายตนเองถึงจะสบาย
และแล้วเขาจึงไปขอลาออก
เถ้าแก่ข้ามาขอลาออก อ้าวทำไมล่ะ ข้าจะไปเป็นนายตนเอง
และแล้วเขาก็ไปเปิดร้านขายของที่ตลาด
วันนี้อากาศดี ปิดร้านกลับไปนอนดีกว่า วันนี้ไม่มีอารมณ์จะเปิดร้านไม่เปิดดีกว่า เป็นนายตนเองจะทำอะไรก็ได้
แต่พอเขาไม่เปิดร้านปิดร้านบ่อยก็ทำให้ไม่มีรายได้
ทำไมรายได้เดือนนี้มันน้อยจังเลย สงสัยเราปิดร้านบ่อยเกินไป
ในที่สุดก็ทำให้เขาจำเป็นต้องเปิดร้านทุกวัน วันหนึ่งเขาเจอกับเพื่อนที่เคยทำงานด้วยกัน
เป็นอย่างไรบ้างเพื่อน เป็นนายตนเองสบายไหมมิสบายเลยเพื่อน เป็นนายตนเองไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีเจ้านาย แต่หมายความว่าเราต้องเป็นเจ้านายของตนเอง และยังต้องเป็นลูกจ้างของตนเองอีกด้วย ลำบากกว่าเดิมอีกเพื่อน
โทษนั่น โทษนี่
เฮ้อเป็นอะไร ข้าอยากรวยนะสิ แล้วทำไมถึงยังไม่รวย ก็ข้าเกิดมาจนนะสิ แล้วเคยลองทำอะไรที่จะทำให้รวยหรือยัง โอ้ยทำแล้ว แต่ข้าเป็นคนโชคไม่ค่อยดี ทำอะไรก็เลยไม่ค่อยรุ่งเหมือนคนอื่นเขา อย่างนั้นคงจะมีแค่สองทางเลือกที่จะทำให้เจ้ารวยได้ อะไรบ้างหรือหนึ่งคือไปเกิดใหม่ แล้วสองล่ะ สองคือเลิกโทษนั่นโทษนี่ แล้วกลับไปทำงาน อย่างนั้นข้าเลือกวิธีที่สองกันแล้วกัน ท่าทางจะทำง่ายกว่า
ฝันใหญ่
ข้าฝันอยากจะมีรถหรูๆสักคัน จะได้ไปเที่ยวที่ต่างๆได้อย่างสบาย ส่วนข้าฝันอยากจะมีบ้านหลังโตสักหลัง จะได้อยู่อย่างสบาย ข้าก็ฝันอยากจะมียศมีตำแหน่ง จะได้มีบริวารมีคนรับใช้ แล้วเจ้าล่ะ มีความฝันอย่างพวกข้าบ้างหรือเปล่า เออ ตอนนี้ข้าอยากจะเก็บเงินให้ได้สักก้อนหนึ่ง จะเอาไปซื้อของไปขายที่ตลาด เหตุใดความฝันของเจ้ามันกระจอกจัง ใช่ใช่ฝันเล็กๆแบบนั้นมันจะฝันไปทำไม ใช่ใช่อุตส่าห์ฝันทั้งทีมันต้องฝันให้ใหญ่ๆโอ้ยพวกเจ้าฝันเล็กหรือฝันใหญ่มันมิได้วัดกันว่าใครจะฝันใหญ่โตกว่ากัน งั้นวัดกันที่ไหนอย่างนั้นหรือ ต้องวัดกันที่ว่าใครจะทำให้ความฝันสำเร็จเป็นจริงได้ต่างหาก แล้วพวกเจ้ารู้หรือยังว่าจะทำอย่างไรให้ความฝันเป็นจริง ข้าก็ยังไม่รู้เหมือนกัน ข้าก็ยังไม่รู้ และอย่างนี้เมื่อไรฝันมันจะเป็นจริง หากได้แค่ฝัน จะฝันเล็กหรือฝันใหญ่มันจะต่างกันอย่างไร
ความพยายามอยู่ที่ไหน
ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่มิไกล อ้าวไม่ใช่ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จต้องอยู่ที่นั่นหรอกหรือ อย่างนั้นก็โลกสวยเกินไป ยุทธภพมิได้ง่ายได้เช่นนั้น เช่นนั้น เหตุใดข้ายังเห็นท่านยังทำงาน ยังมีวินัยยังพยายามอยู่เสมอ ออกเดินทางตามหาขุมทรัพย์ แม้มีโอกาสที่จะมิเจอ แต่หากนอนอยู่บ้านเฉยๆ อย่างไรก็ไม่เจออย่างแน่นอน แค่รู้ว่ามีโอกาสจะสำเร็จ นั่นก็เพียงพอแล้วที่จะพยายาม อืม ใช่จริงๆด้วย
ลำบาก
อ้าวเหตุใดวันนี้มิไปทำงานล่ะ ทำงานมันลำบากนะครับ ข้าก็เลยลาออก แล้วเจ้าจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อข้าวกิน ข้าก็ยังไม่รู้เหมือนกัน โอ้ยหิวข้าวจังเลย ไม่มีเงินซื้อข้าวกิน โอ้ยหนาวจังเลย ไม่มีเงินซื้อผ้าห่มหนาๆมาห่ม
วันต่อมา
อ้าวจะไปไหน ไปหางานทำครับ อ้าวไม่กลัวลำบากแล้วอย่างนั้นหรือ ลำบากทำงานก็ยังดีกว่าชีวิตลำบากนะข้าว่า
อยากทำงาน
เออเบื่อจังเลย เมื่อไหร่จะถึงเวลาเลิกงานสักที ใช่ใช่ข้าอยากให้เวลาทำงานผ่านไปเร็วๆ หรือไม่ก็ให้เวลาทำงานน้อยลงกว่านี้ เฮ้ออยากให้เวลาเดินช้าๆจัง อยากให้มีเวลาทำงานมากกว่านี้ จะบ้าเหรอเพื่อน ดันอยากให้มีเวลาทำงานมากกว่านี้ ใช่ใช่แทนที่จะอยากเลิกทำงานเร็วๆ แม้จะเป็นการทำงานก็จริง แต่เป็นสิ่งที่ข้าชอบ ทำแล้วข้ามีความสุข ทำแล้วทำให้ชีวิตมีความหมาย ข้าจึงอยากทำ ข้าอยากเจองานแบบเจ้ามั่งจัง ใช่ใช่ข้าก็เหมือนกัน
อยากมีความคิดที่แกร่งกล้า ต้องฝึกปรือปัญญายุทธ์